สวัสดีครับผมเจนสารบ้านเกิดคนภูวัวครับผม
สวัสดีค่ะ แม่จ๊ะอีสานบ้านเกิดคนภูวัวค่ะ
เนี่ยพี่น้องของผมกะมื้อนี้กะ
มาจกขี้
มาเจ้าขี่ยางพี่น้องของผมกะอากาศครึมๆยังไงมันจังเนาะ
แม่นว่าแต่งตัวเรียบร้อยเด้
ครับผม <laughs> นี่พี่น้องของผมกะ มาเจ้าขี่ยางกับพ่อ
มาพ่อเฮ็ด
มาพ่อเฮ็ด
ขี้ยางก่อนว่าละจกหรอกพี่น้องขอเก็บเฮ็ดก่อน
ปวก มาพ่อเฮ็ดปวกเฮ็ดโคนครับผมบ้านเฮาแหละครับผมกะเป็นซ้ายไปเลยนะไม่อย่างเนาะ
เออได้แล้วเด้พี่น้องไป
ครับผมก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง เอาเฮ็ดปวกหยังไม่อย่างฮะขึ้นดอกใหญ่แท้
ก็เฮ็ดปวกอันนี้แหละนี่เลย โอ้ย
เฮ็ดปวกจิก
เฮ็ดปวกจิกพี่น้องเอ้ยขึ้นหน่อยเห็นนอนนี่เนาะ
นี่ครับผม
ติดขามันออกรถ มันเป็นที่ดิน
นี่พี่น้องเฮ็ดอันปวกอันนี้มันขามันสิ
ขามันที่เป็นตกปอกตัว
ตกปอกแต่ว่าหันขามันสิบ่แข็งแรงเท่าเห็ดปวกตาบนั่นไม่อยาก ขาน้อยๆนะแต่ว่าหันอ่อน มันบ่ไม่อยาก
แม่น
มันสิบ่หยาบคือยังเห็ดปวกตาบครับผม
มาพี่พี่น้องเอ้ยพี่
ว่าสิมาอันว่าสิจกยางแล้วก็ ไม่เห็นเห็ดพอดี
เออพุ่นน่ะเฒ่าที่เบิ
ก็เลยเก็บเห็ดเลยพี่น้องครับผม
ดพี่น้อง พุ่นน่ะเฒ่าที่เบิดเปื่อยที่เบิดไหมพุ่นน่ะ
มันถึกฝนวะ
มันถูกฝนแน่อย่างแน่แหละข่อยก็บ่เอาดอกมันเฒ่าข่อยก็เอาแต่ดอกมันนุ่มซะ
นี่พี่น้องผม เก็บเห็ดปวกน้ำกันครับผม
มาเด้อพี่น้องเด้อโควิดกินหยังกินเห็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย กินหยังมันบ่ได้เด้
เอาไปป่นเนาะไม่อย่างเนาะ
ไปคนไปหมก
ป่นอยู่โอ้ยจัดการพี่น้องครับผม แต่ว่าแกงกะคักกันวะ
เปื่อยเบิดหำเอ้ย
พุ่นน่ะพี่น้องครับผมเป็นจุ่มเลย
เปื่อยเปื่อยมันอันนั่น
แต่ว่าก็เป็นทรายไปเลยๆนี่ครับผมอะไรเป็นเห็ดปวกเห็ดปวกตาบบ่หาไม่จาก
โอ้ยมันเอาไว้เอ็ดเสื้อซะมันน้อยโพด
นี่ไหม โอ้ยเอากระต่ายใหญ่มาแท้ไม่จาก
มาเก็บที่ยางเนาะ
สะใจบ่ นี่พี่น้องเห็ดปวกตาบอันนี้นะไม่อยาก
แม่น พูดอะพวกนี้
มันอยู่ไกลกันเลยปะ
โอ้เปื่อยขนาดเลย มึงเนี่ยเอาไว้เอ็ดเสื้อบ่ฮะ
โอ้ว่ามันเถ่าแล้ว
เอาดอกมันงามๆเห็นแล้วสัน
เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกตาบต้องเอาฮอตขาบ่ได้มันยังแสบ
ขานพอดีเด้
ขามันพอดีนะ
พี่ดอกพอดีงามเลย
นี่ครับผม
พอดีงามอัน ดับ พี่นะโอ้ยคือคนไรสะอ่อนแห้ง
โอ้เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เนาะ
พี่นะ เบิ่งมัน
อันใบไม้เงื้องนี่บ่มีหยังจังหยังมีแต่เห็ด
แม่นมี แต่เห็ดแต่พี่น้อง
มีแต่เห็ดปวกครับผม
โอ้ เบิ่งนี่ ดอกอ่อนๆมันก็ได้ ล่มแล้วเอาไว้สั้น
มันจะออกเท่าๆเนาะ
นี่นะเท่าเบิดเลย โอ้ยเสียดายเด้ที่ไหนพี่น้องเอ้ยนะ
เป็นซ้ายตามทางวันนี้ครับผมน้ำสวนยกสวนยาง
นี่น้ำเกิด ที่น้ำหนทางเลยนี่นะ เอาแตะดอกงามๆเอา
นี่ครับผม
จะอ่อนดีแล้ว ปาดเอาแตะขามันนี่แหละ
โอ้ดอกพอดีเนี่ย
แข็งดีเด้ แข็งดีอยู่เด้ บ่เอาดินดอก ดินก็ได้ล่างยาก
นี่พี่น้องผมมันหลายบ่เอาขาก็ได้ว่าซั่น <laughs>
เกิดคักพี่น้องเอ้ย
ขาก็เอาไว้ให้ปวกกินต่อนั่นไม่อยาก
แม่นเอาไว้ให้ปวกเอาไว้ให้แมงไม้กินจ้าพี่น้องเอ้ย
ปวกกินแล้วก็มันก็สิเป็นไปเรื่อยๆ
เอาไว้ซ่านนี่ก็ได้ไว้ให้มันแพ้ซะ มันก็ได้อยู่เด้บ่เท้าแต่หัก
มันเฒ่าวะ
มันดอกน้อยแหม ดอกน้อยเอาไว้ตัว
นี่ครับผม
มันไงคนน่ะ
เป็นซุ่มงามๆมัน อันนี้เป็นเห็ดปวกไอ้จิก
เปิดคนปวกกี่โอ้ยคือจังเปื่อยได้จ้ะไว้แมงไม้คนน่ะ
แมงกิน
แมงไม้กินกินเบิดคอนคนแล้ว ว่าคือเอากระต่ายใหญ่มาแทะท่านห่วย
เห็ดมันหลายบ่ไม่อยาก
สักหน่อยสักหลายแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าช่วงนี้เห็ดปวกออกหลายเนาะ
เห็ดปวกมันเกิด
เพราะว่าฝนก็อยากออกตกฝนตกเร่งแน่จังหน่อย แต่ว่าหันฟ้ามืดมัวดินมานี่บ่แม่นฝนสิตกบ่นี่ไม่อยาก
โอ้ยตกแล้ว เปียกเป็นเปียกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โอ้ยบ่อยาก
เก็บเห็ดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยนะ
เปียกปานใดแล้วย้านเป็นไข้เดี๋ยวเขาสิว่าเป็นโควิดเด้ เดี๋ยวเขาสิว่าเป็นโควิด นี่พี่น้องผม ผลงาน
ตกเห็ด พลัมเหลือเก็บแต่นี่ไปหามื้อแดงที่แล้วอยู่บ่นี่
สร้างว่าแท้
ที่อย่างก่อนที่หอดลานอย่างอยู่บ่นี่พี่น้องเอ้ย ที่มามัวตะเก็บเห็ดอยู่นี่ค่ะ ดอกนุ่มๆนี่เอาลวดดอกนุ่มๆมัน หายกระยามัน โอ้ยเนาะ มันที่ยางมันทางเลยนี่ปวกนี่ มันเห็นคนยาง
ก็ตามเป็นซ้ายไปนะ
โอ้ยเนาะ
พวกยังไม่ทาง
เก็บจังได้คือบ่ได้ขาเนี่ยเขาที่ว่า ค่อยถนอมเท่าใดก็แห้ง อันนั้นจ้ะ ดอกห้อย ต้มน้ำร้อนลวกด้วยนี่พี่น้อง ป๊าดตัว
ปาดพี่น้องครับผม เบิ่งตามเป็นสายมาเลย
ทำทางเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ
ช่วง มันปวกย่างอ่ะเบิ่งทรง
มันยางทำทางนี่
เป็นไปนี่พี่น้องครับผม พูน จนซ้ายไปเลย พูนไปจนฮอดพูเลยพี่น้องครับผม พูมันสิอยู่แถวๆเลาะๆขวดน้ำครับผมขวดน้ำกรด ที่เรากองไว้พูยาวไปฮอดพู้นแหล้วครับผม
ปัดโทษมันกระดัดกระดอแท้นี่ จุดหอดมือแรงเลยนี่ เบิ่งสิจิ้มตีนมันลงมาเดี๋ยวบ่ลองเบิ่งซะก่อนเลย ขามันก็มีพี่น้องเอ้ยนะมันหักขาสั่นกุดุดอยู่จังซี่นี่ มันก็บ่ต้องเอาเพราะว่าขามันบ่นั่นปานใดเขาก็ตัดขามันออกโลด
ขามันน้อยบ่คือเห็ดปวกตาบ
บ่ดอกปอดตาบมันขาใหญ่เนาะ
ขาใหญ่
นี่ขาน้อย แต่ว่ามันแม่นบ่เห็ดปวกนี่พ่อท่าน อันนี้ก็ว่ามัน100%อยู่นี่พี่น้อง
มันมีขาตัวปุก็แม่นแล้วแหละ
บ่แม่นเห็ดเบื่อดอกเดี๋ยวเบิ่ง
<laughs> เห็ดปวกกันนะพี่น้องผมเนาะ
หมู่บ้านนี่นะเนาะบ่เห็นมันเนาะหมู่บ้านพอดีเป็นตูม
นี่มันเป็นแบบนี้ เห็ดปวกนี่จิ้มขามันก็หูแล้วเนาะ
นี่เด้
นี่อันนี้
จะเป็นจังซั่นเลย
ขามันสิเป็น
มันจะเป็นตัวเป็นตะขอออกมามันก็เป็นเห็ดปวกแต่ว่าดอกมัน ขาสั่นพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็เป็นห้างเลยพี่น้องผมห้างปวก เนี่ยผมว่ามันจะเกิดเป็น ห้างปวกตัวนี้แหละพ่อจักนี่ ปวกพวกปวก
ปวกทหาร
ปวกใหญ่
โอ้มันก็สิบ่ได้เอาอัน มีดปาดเอาเพิ่นจังซี่เลยบ่
นี่ครับผม มันก็จะเป็นครึมๆนิดหน่อย
มืดแน่จังหน่อยบ่
ฝนตกเบิ่งทรงหั่น
น้องว่าย่านฝนตกเก็บเลยเห็ดนี่
แต่มันเปื่อยนะมันอยาก
แม่น
คันฝนตกมาแล้วมัน สิเปื่อยพี่น้องผม เปื่อยแล้วบ่อยากคักเด้บาดนี้ เฒ่าเร็วพร้อมสึกฝน
ปาดตัว
พูดนะ น้องครับผม
พอสมบูรณ์ไปทางใดเนาะจกขี้ยางถาบ่พอสมบูรณ์ ปุ้งปุ้งพุ่นละ โอ้ยผู้ใดก็สิได้ทุกคนดอกเนาะทางใดก็ได้ฝนตกทั่วประเทศพี่น้องเอ้ย
เห็ดปวก
มันเปลือยก็บ่เอา
ช่วงพายุเนาะ
พายุมันพายุบ่อัน
พายุเข้าครับผม
มันบ่เขาว่าเอิ้นมรสุมมะ
ฮะ
เขาพายุเขาว่าแบบนี้
มรสุมแล้ว
เสียงคนไปจกขี้ยางก็แซวแซว ขาเพิ่นก็ได้น้อยๆยังบอกแต่ว่า
ขา สั้นๆเนาะ
แม่น
ขาลงไปจาก ผิวดินไปหา พื้นดิน
มันจะมีอีกพันหนึ่งขามันหันหักเลิกเลิกอะนะฮะ
โอ้ต้นอัน <laughs> ขายาวๆหั่น
แม่นเฮ็ดปวกอีหยังบ่นะก็เฮ็ดปวกคือกัน ทางเก็บเดินทางก็พอแห้งแล้วบ่ได้ไปหากวางหาไกลเลย
เดี๋ยวนะผมอยู่เป็นจุ่มเป็นหมู่เห็ดปวก
นี่มันเกิดทำทางพ่อวะ
น้ำ มันเป็นน้ำลายมันเนาะน้ำลายมันเป็นสปอร์
แป๊บเดียวนี่พี่น้อง
แต่ว่าเห็ดปวกนี่มันมีสปอร์ไหมอยาก
มีคือกัน
ว่ามันเกิดจากน้ำลายอันนั้นบ่
น้ำลายปวกกันบ่
เกิดจากน้ำลายปวก
ลางคน
ผู้ลางคนว่าเอาเสื้อเห็ดปวก ไปว่านบ่อยากเกิดแม่นบ่แม่นอยาก
เพิ่นก็วางสั่นแหล้ววานบ่เกิด
หรือว่ามันเขาขายของปลอมให้บ่
เพิ่นว่าจังสั่นแหล้วผู้เขาเจ้าซื้อไปปลูกข่อยบ่ทันได้ซื้อจักเทื่อดอกแต่ว่าข่อย บ่พอสิได้ซื้อดอกอยู่น้ำไห้ข่อยก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย เสื้อมันค่ะ
ก็พอได้พอมีเนาะแม่นอยากเนาะ
แม่นบ่ใส่เฮาก็ได้กินอยู่ซุปี
ปลูกจิกพี่น้องผม
เฮ็ดปวกกิ๊กปวกตาบพันได้กินซุปีหั่นแหละ มันอุดมสมบูรณ์เด้
มันก็พอได้อยู่พอได้พอมีอยู่พี่น้องผม
อยู่ทางนี้ค่ะ แม่น มันอุดมสมบูรณ์ดีคือหยังนี่
แต่ว่าปีนี้เขาว่ามันหลายคักหลายแน่
หลายดี
แม่นบ่แม่นอยาก
แม่น อันนี้ก็ ว่า
อันนั้นบ่แม่นได้ให้เฮ็ดเบื่อเด้อฮะ
ว่า มันเฮ็ดเบื่ออันเฮ็ดอันปวกไหม มาพี่พี่น้องมาหาไปนำกันเรื่อยๆพี่เหลือค่ะพี่ลำพี่เหลือ โอ้ย
นี่พี่น้องผม เอ้ยเป็นสายเลย เป็นสายไป นี่ครับผม ไปจนฮอดไสล่ะ
ไปเรื่อยๆพี่น้องตามทางปวกกันไปเรื่อยๆ
มันก็จะไปเป็นตามทางนี่นะ
มันที่ย่างน้ำทางคนนี่เดี๋ยวเบิ่ง
นี่พี่น้องผม
ทางรถคนนี่แหละ
ว่ากรีดยางกลางคืนดังควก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 อยู่
โอ้ย
ปวกยางพี่น้องผม
คือจังเปื่อยแล้ว
เปื่อยหั่นน่ะ
บอกมันเปื่อยไว้เป็นสปอร์มันนะ มันเป็นเสื้อมัน
หาแต่ดอกหาดอกงามๆนะ
จังหวะนี่ก็นั่นอยู่แต่ว่า ดอกแข็งๆล้างง่ายพี่น้องดอกแข็งๆมันซึมให้มันหน่อย
ต้มน้ำร้อนล้างก็ซะก่อนเด้อบ่
ต้มน้ำร้อนลวกเอา
เออ ต้มน้ำร้อนลวกแล้วก็
นั่นเห็นบ่ดึงตะกระดอกมันเลย
ล้าง ดอกมันอยากพลอยอันนี้ เห็ดปวก
กันยุงกัด
น้ำสวนยกสวนยางว่ายุงไหม โอ้
ว่ามันสิได้ขามันบ่ได้ซ้ำ
เอายากันยุงยากันยุงบ่อันนั้นบ่
มันดับบ่
ยากันยุงบ่มีเด้ บ่ดับหน้าควันห้อยๆอยู่ มันกันบ่ได้บ่
แบบได้อัน
มันก็หย่อไปนั่นถือคนเหยียบบ่
ขึ้นบ่ได้พี่น้องเลยอันดิ มึงขาเพิ่น
ขาใหญ่แท้
ขึ้นบ่ได้ เพิ่นดอกน้อยๆนึง มึง
นี่ครับผม พอจะอยากจะกินอยู่เนาะไม่อยาก
โอ้ย เป็นหยังเมื่อวานเนี่ยคือบ่ได้เก็บเพิ่นว่า มันบ่ได้เก็บตัวเมื่อวานบ่ได้มาแหม เป็นหยังคือที่บ่มาฝนตกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ค่ะก็เลยบ่มา
ฝนตกพี่น้องผม
บ่ได้ออกมากรีดยางเลยบ่ได้มาซะ
มาเบิ่งเนาะถ้ามาเบิ่งมันสิไปพ้อดอกจูมฮะ
พ้อดอกจุ่มแล้วเมื่อวานนี่พอดีจุ่มงามเลยเดี๋ยวนี้ เป็นแค่เป็นพืชอยู่นี่ อันนี้มันเถาเนาะ ตัวนี้ก็เถา
เฒ่าเลยเฒ่าทั้งหลายเองวะ
ดอกอันนั้นแหละได้แต่ดอก
แมงก็กิน
ดอกแข็งอยู่ แมงมันมาลักกินก้อนนะ ถ้าแมงบ่กินมันก็ไข่อยู่ คุณนะคือจังสิก็บ่เอานี่ ไว้ให้มันเป็นเทื่อๆมัน
เป็นไงไม่จ๊ะ
พี่มาทางพี่
ไปมีทางบุก็มีไปอีกบ่นี่
โอ้ยเยอะแยะที่น่ะหลายคือคัก
เนี่ยพี่น้องผม คุณนะเอาให้ แม่จัก เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้องผม คุณนะ โอ้ เป็นพืชไปเลยพี่น้องผมคุณนะ อาดคุณนะ เบิ่งเอาพี่น้องผม ผลจากดอก บานดอกจูม จุ่มๆน้อยๆก็มีพุ่นนะนี่ครับผม พุ่นนะ เป็นพืชไปเลย พุ่นไปฮอดพุ่น พุ่น อยู่พุ่นก็มีว่าซั่นว่า โอ้ โอ้หมาก็มาเหยียบบาดนี้
วันนี้ไปเหยียบเฮ็ดได้วันเอ้ยคนมาเก็บอยู่ได้
เห็นไหมน้องผม เอาเก็บกับแม่จักพี่น้องผม เก็บน้ำกัน
เก็บเป็ดเก็บพี่น้องมาเด้อ เก็บเห็ดน้ำกันเด้อ เห็ดปวกเห็ดปวกกิ๊ก
นี่ครับผม ปวกเห็ดปวก
ปวกกิ๊กพี่น้องปวกกิ๊ก
ช่วงนี้ก็เห็ดปวกเกิดซะก่อนเนาะแม่จัก
แม่น
สัมพ่อเห็ดอันละโงกมันอยากออก
ไว้บ่
ไวๆออกหมองละดอกสองดอกไปก็บ่ได้วายดอก
ก็บ่ไหวแต่ว่ามันก็มีไข่มีหยังมันอยู่
แต่ว่าก็
มื้อนี้บ่ได้ไปเลยพี่น้องเก็บเห็ดละโงกมาเก็บขี้ยางก่อนมื้อนี้กับเก็บเห็ดปวก
นี่ยังผมก็ เบิ่งหลายเห็ดหลายชนิดไปเนาะแม่จัก
แม่น
เห็ดปวกเขายังบ่ได้ในปีนี้แม่นบ่
บ่ได้แล้ว
เฮาบ่ได้มาหาเห็ดปวกพี่น้องผมเห็ดปวกเพิ่งเกิดแล้ววะ ไม่ชักตบยุงนี่
อันพี่น้องเอ้ยมันตัวดักตัวคนเฮา
อัน เท่าๆกับจงไว้เนี่ย
จงบ่จงไว้ตัวมันเฒ่าเนาะ
นะคือมัน ดอกจุ่มๆจังซี่นะมันคักนะ
เออมันก็คัก
โอ้ยทำมาแต่เมื่อวานนี่ก็ได้เลย
โอ้ยเป็นแท้วะ เป็นแท้คัก
ได้แต่ดอกจุ่มๆเลย ดอกบานกับป่นแซ่บกันพี่น้องผม ทั้งป่นทั้งแกงแซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
ปาดนี่ รู้ปีหลีนี่
คันดอกจุ่มๆเอาขามันได้ไหมจ๊ะ หัว
ขามันก็ได้ขา
หน่อยคือเก่าเนาะ
เออหั่นดิ ขามันก็เป็นจังซี่คือเก่าตัดออกคือเก่าหั่นดิ ขาตุปุติปิอยู่หั่นค่ะ
จิ้มไปจิ้มมันปาดเอานะหักยางพร้อมบาด
น้ำยางแตกออกพวกแล้วบ่
มันจะออกขนาด
ยางไม่ได้กรีดเนาะ
นี่น้องผมเป็นพืช เป็นสายยาวมาที่เฮาเก็บมาแหละครับผมเป็นสายเป็นคลองมาเลย
เดี๋ยวได้อันนี้เป็นนุ่มเป็นนุ่มนี่แค่นี้ แหกเลย
จุ่มหนังยังใครอยู่มันยังเกิดใหม่เนาะมันแข็งนะ
ดอกมันตะปุตะปิงามคือหยัง เด้อพี่น้องทางนั้นเด้อ
เก็บขี้ยางพอสมบูรณ์ก็เลย เก็บขี้ยางทาว่าซั่นว่า
ทำงามอยู่นี่ขามันอยู่ในลึก
มันอ่อนเนาะ
ๆเกิดมันทันได้อันนั่นตอนไหนเนี่ยเบิ่ง นี่แต่อัน เห็ด
เห็ดปวกนี่
บ่ได้สปอปวก
หั่งปวกจ้ะหั่น
จ้าปวกมันอยู่ในนี่
เห็ดปวกนี่เกิดเป็นช่วงเกิดยากเนาะแม่จักเนาะบ่คือพวก เห็ดละโงก
เห็ดละโงกเด้
เห็ดละโงกไปฮ่มนี่หั่นฮ่มที่มันเกิดฮ่มที่มัน มีมันพ้อโลดเนาะแม่จักเนาะมันเกิดเป็นฮ่มบ่ได้เกิดทั่วไปอะนะ
อันนี้มันเกิดทั่วไป
อันนี้มันเกิดทั่วไปจักมันสิเกิดอยู่หม่องใดพี่น้องเนี่ยคันบ่อัน อยู่นำสวนยางนี่หั่น คือสิบ่พ้อง่ายนะเนาะแม่จัก
แม่น
ส่วนมากหั่นเห็ดปวกมันจะเกิดอยู่นำสวนยาง
แม่นเป็นเด้
ใกล้ๆสวนยางอะนะ
มันเป็นมันก็เกิด มันมาเกิดที่หม่องเป็นเพราะว่ามาหากินใบไม้เน่า ปวก
กินใบไม้กินง่ายางนี่สิบ่ฮื้อแม่จัก กินง่ายางที่มันตายไปแล้วนะมันหล่นลงมาจังซี่นะ มันก็ คายน้ำลายมันออกมา ที่แม่จัก สองสามดอกมัน
โอ้มันยาวไปอีหลีอีหลอตัวนี้
ยาวไปเด้นี่
โอ้เห็นโอ้แม่นแม่นแม่นรถไมคโครมาเฮ็ดของอายายอันนั่นล่ะ
เพิ่นจะปลูกอันยางนา
แม่น หม่างป่าปลูกยางนาพี่น้องเอ้ย
ยางสิมากแฮงคือบ่ปลูกไปโลดคันสิเฮ็ดป่าอันเฮ็ดอยู่ฮะ
ป่ามันเป็นป่าหญ้านี่แหม่หญ้าเหล้าหญ้าเทียมหั่นแหม่
ช่วงนี้พี่น้องของผมก็มั่งปลูกมั่งป่า ปลูกอันเสื้อเห็ดครับผม ปลูกเสื้อเห็ดกับปลูกยางนาแหละนั่นมาอย่าง
ปลูกมายางนาแบบ
ปลูกยางนาเพราะว่าแม่จาก็ปลูกไปแล้ว6-7ไร่แล้วพี่น้องผมก็ยังไม่ได้ ถ่าย คลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผมอัน
พูดอะ
ว่า ยางนามันเป็นต้นแบบใดบางคนอาจจะบ่เคยฮู้เคยเห็นเนาะแม่จากแล้วก็สิ ใส่เสื้อเห็ดครับผม ใส่เสื้อเห็ดให้พี่ให้น้อง เบิ่งเป็น พิธีครับผมว่า บางคนอาจจะใส่ยังบ่เป็นอยู่ ครับผมผู้ที่สร้างเสื้อเห็ดเข้าไปนะแม่จักเนาะ
แม่น
ครับผม ว่าเอ็ดแบบใด ได้เสื้อเห็ดไปแล้วครับผม แต่ว่าแม่จักมีปุ๋ยคอกอยู่แล้วแม่นบ่
มีอยู่แล้วปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกพี่น้องผมต้องใส่ปุ๋ยคอกพร้อม แต่ว่าอัน
พูดอะ
เห็ดปวกนี่แม่จักมักเป็นบ่
เป็ดคือกันหั่นแหละมันก็สูตรเดียวกันหั่นแหละแต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิเกิดบ่เกิดได้เห็ดปวก
แม่นบ่
เพราะว่าอันบ่แน่ใจ
ก็จังว่าแหละแต่ว่าอัน
หยัง เกิดน้ำสปอบ่ได้เกิดน้ำหยังจังซี่นะ เบิ่งเอ้ยนี่เด็ดโตโตมากินนี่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 
หอยทาก
หอยหอยหอยมันมากินเห็ดนี่
อัน พี่นัทมาหั่นก็เอ็ดอีกแบบนึงอีกอันนั้นเนาะเอ็ดเป็นก้อนเนาะอันนั้นเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็เฮ็ดคือจังเพิ่นบ่เป็นดอกลืมละ
สูตรแล้ว
<laughs> เพิ่นบอกแล้วก็ลืมสูตรแล้วครับผม
บอก
เวลาให้เพิ่นมาใหม่เพิ่นละพี่น้องครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะ
โควิดมา
ช่วงโควิดมาหากันบ่ได้ ครับผมเพิ่นก็อยากมาก็อย่างนี้คันถ่ายเฮ็ดปวกให้เพิ่นเบิ่งนี่เพิ่นคือสิมักขนาดครับผม ดอกน้อยๆนะแม่ใหญ่นอนได้เบิ่งอยู่
นี่
อันนี้
เป็นเห็ดปวกคือกัน
ดอก เห็ดปวกคือกันนั่นแหละแต่ว่ามันก็เป็นหญ้าเป็นพืชไปคือกันนะแม่อยาก ฮะ ไปฮอดพุ่นบ่นี่หญ้าไปแล้วตรงไปแล้วบ่นี่
เออพุ่นน่ะตรงไปพุ่นเลย
โอ้
ป่าน้ำดงนี่แม่นไปเบิดหั่นแหละ
แม่นหยังน้อบาดนี่
ไหนวะ เกิดอีหยังเกิดกระดัดกระดี่
ปีนี้ ปีไก่บ่ป่านนี้
แม่น
ปีไก่บ่ค่อยมีซ้ำครับผมเห็ดปวกแบบนี้
เกิด
มีก็นับได้ครับผมคลิปไปเลย ก็สิบ่หลายปานนี้ปีกายนี่ พุ่นน่ะเอาแม่นเบิดนี่นี่นี่เออมันโพงนี่
เบิดเลย
น้ำก่อนไม่สอดนี่ ก่อนน้ำไม่สอดครับผม ไม่สอดหน่อยโอ้ย
ยังดีอยู่เด้ยังแข็งแข็งอยู่เด้นี่
บ่เอาให้เต็มอีหลีบ่แม่นอย่างนี้
ว้าย
โอ้
เดี๋ยวว่าเรื่องเก็บเห็ดนี่มันม่วนคือหยังนี่
มันบ่แม่นอันกระตาน้อยๆพี่น้องผมกระตาบัก10โลเด้นี่
ปลาเข็ง
แม่นบ่ 5โลเนาะ5-6โล
กระตาถึงแล้ว
พี่น้องครับผม เก็บเห็ดปวกนำกันครับผม นึกเฒ่าบ่แม่จักนะ
บ่เข้าแล้วมันเกิดจักแล้วบ่ทันได้จับตรงนี้ เอาได้อยู่
ขาคือ
ก็ไข่กว่า
น้อยคักแน่แท้
อันเห็ดปวกอันเอียงก็
เห็ดปวกไก่น้อย
แมน
เห็ดปวกไก่น้อยมันพิลึกโพดเนาะน้อยโพด
น้อยโพดอันนั้น
มันล้างยาก เจ้าก็กินนี่คือเก่าเห็ดปวกไก่น้อยคือกันเนาะแม่จัก
แซ่บคือกัน นี่ก็หมกแซ่บคือกันนี่พี่น้อง
เอาไปหมก
แม่น
เอาพี่น้องครับผมเบิ่ง
บ่แค่นี้บ่ ย่างมาส่ำนี้บ่
หอยห้างมันอยู่นี่บ่ซั่น
ฮะ บ่แม่นมันคือส่ำนี้บ่
เอา เดี๋ยว ให้แม่จังหาไปอีกสักก่อนครับผม เนี่ยพี่น้องครับผม มาต่อเลยพี่น้องครับผม กะมาพ้อดงเห็ดปวกคือเก่าพี่น้องครับผม ย่างมาก็จนเมื่อยนะแม่จังเนาะ
เมื่อยแต่ยังบืนโนนถึงมาห้องยาน
อย่าบืนโนนเลย
บ่รู้ว่านี่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ก็อยู่ไฮ่แปลงเดียวกันนี่ เมื่อยหลาย
นี่ครับผม ดอกใหญ่ๆ มันคักเลย ไปพี่ เป็นสาย อันนี้ก็เป็นสายคือกันพี่น้องครับผม ผลอยู่นำมัน อันกอไผ่ครับผม น้องกอไผ่ โอ้ หน่อไม้คือดอกหน่อใหญ่แท้แม่จักหั่น บ่เฮ็ดหน่อไม้ส้มเนี่ย
นี่
จ่งไว้เฮ็ดพันธุ์บ่ นี่ครับผม ดอกใหญ่ๆ นะแม่จัก โอ้ย เขาจะพ้อดอกจุ่มๆ เลยเนาะ
พ้อดอกจุ่มๆ เลย โอ้ย บ่ให้เว้าแล้ว
นี่ครับผม
มันมีสปอร์ของมันหล่นคือกันเด้หั่นดิ
บ่ มันแมงกิน
แมงกินมันเลยอันนั้น
เออ แมงกินมันเลยหล่นปากหล่น
มันเป็น
อันนั้นมันหั่นแหละ
มันคือกันเลยเด้ สปอร์มัน นี่คือกัน
เห็ดปวกมันเกิดจากทางใต้ดินพุ้นนะ
น้ำลายไก่ โอ้ น้ำลายปวกเขาแล้ว
นี่ครับผม
คนนี้งาม
มันสิเป็นตุ๊ปุ๊เลยล่ะ อยู่ในอันนั้น คันเฮาดึง
ผู้ใดอันที่ให้ระวังไว้เด้อพี่น้องเด้อ หาเก็บเห็ดปวกอะไร
เป็นหยังฮะ
ว้าย ย่านมันเป็นเห็ดปวกเบื่อหั่นนะ
โอ้
ย่านมันเป็นเห็ดเบื่อแล้วว่ามันเห็ดปวกมันบ่แม่นแนว
บ่แล้ว มันก็มีฮากมีอันนั้นมันอยู่
แล้วแต่ซั่นเพิ่นก็บ่ได้เบื่อว่าเห็ดปวกเนาะ เห็ดปวกเขาว่า เบื่อเขาว่า อันนี้ก็
เบื่อได้หั่น เบื่อได้หั่น
เห็นบ่นี่ คือจังซี่ก็ผู้บ่เคยเก็บเห็ดเพิ่นว่าเบื่อ หรือบ่เบื่อเขาว่า
เอาเห็ดปวกอยู่นี่ก่อน เงาปาล์มนั่นก็ดี
แม่นเห็ดปวกเบิดเลย
โอ้โห
ปวกคือกันพี่น้อง
อื้อหือ แม่แมงหยังพุ้นน่ะ
หึ อุ้ย เอาตีนกัน
โอ้โห หนอนพุ้นน่ะ
เฮ้ย
หนอนนี่หั่นน่ะ ดีดีดี
หนอนหยัง
นี่ ดำๆ หั่นน่ะ หนอนนี่ฮะ หนอนมันเจาะเห็ดปวกน่ะ
นี่เหรอ
เนี่ยพี่น้องครับผม โอ้มันเฒ่าไปแล้วนี่นะ เฒ่าไปแล้วอ่ะ
มันมาแบบใดมันคือเฒ่าอันนี้ มันไปเกิดแต่เหิงคนให้แต่นานปานใด โอ้เฒ่าอีหลีเว้ย เอาตัว
มันอยากเฒ่าแล้วเองวะ
มันตัวนี้ก็กินได้มันแข็งพี่น้อง ล่างเป็นล่าง โอ้ยผู้คนบ่มีเด้คนว่า ปนพี่น้องปน
ปนอยู่แต่ว่ามันอยากเฒ่าแล้ว
อันว่าพื้นผู้คนบ่มีเฒ่าเฮา
เฒ่ามันก็บ่คักนะ
ตัวใดเฒ่าเฮาก็บ่เอาแต่สีเฒ่า นี่จังซี่ก็เฒ่านี่โอ้มันเฒ่าเบิดนะหำ
เฒ่าเบิดนั่นแหละ
แม่นพุ่นน่ะ โอ้ แม่เป็นพืชเป็นสายพุ่นน่ะอยู่ในเหงายางพุ่นน่ะหำ
โอ้ยมันถือยาฆ่าหญ้านะ ถือยาฆ่าหญ้าเอาอยู่บ่
บ่เอา
เอาไปถ่ายเดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องมึงกันครับผม
เบิ่งซื่อๆว่าเฮาว่ามันเป็นเห็ดปวกก็คือมันเกิดที่ลำที่เหลือ
โอ้แต่ว่าดอกงามเนาะ
มันเกิดพระลำพระเหลืออีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นยาฆ่ายกฆ่าหญ้านี่ ยกยางเขาก็จกไปแล้วพี่น้องผมพอสมบูรณ์ดอกจกกันเลย อันนี้มันถือยาฆ่าหญ้าแล้วยกรอส่วนยางหน่อยครับผม อยู่ส่วนยางน้อยเขาก็ฉีดยาฆ่าหญ้าครับผม แต่ว่าอยู่ส่วนยางใหญ่บ่ได้ฉีดครับผม เอาได้กินได้อยู่ครับผม แต่ว่าอันนี้เขาก็บ่เอาละ เพราะว่าเขาฉีดยาฆ่าหญ้าครับผม ย่านซื่อๆดอกพี่น้องผมอาจมันกินได้อยู่ แต่ว่าเขาย่านไว้ก่อนน่ะดีที่สุดครับผม เขาไปเบิ่งน้ำมันจักรครับผม เขาก็เอาแต่อันเขาบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าครับผม ในแม่จักมีบ่ โอ้บ่ได้เอาผ้าห่มมาถิ่มมื้อนี้
โอ้ย
เสียงเก่าบ่
ลูกน้องกรีดยางหั่นแหละ
เสียงเก่าพี่น้องผม โอ้แม่จักมีให้ลูกน้องกรีดยางวะ
โอ้ยลูกน้องกรีดยางก็กินแหละพี่น้องเอ้ย ปัจจุบันนี้ยกโควิดนี่ข่อยตกงานข่อยบ่ให้ไผกรีดแล้วกรีดเอาเอง
กรีดเอาเอง
เป็นหยังมันบ่เงินบ่พอใช้
นี่บ่ว่าใส่พี่น้องผม รายอันได้หลายกันรายจ่ายเนาะ
แม่น
เฮ้ยบ่แม่นรายจ่ายหลายกันรายได้ โอ้ผิด
แล้วมัน
แม่จักก็แม่นนำเด้อนี่
แม่นตัวว่าเว้าถูกเนาะ เดี๋ยวเด้อมาเอาผิดกันเด้อคือทางหลัง
เอ้ออยู่บ่ก็มีอีก
ไปเรื่อยๆ
โอ้แต่ว่ามันมีห่างห่าง
บ่มีไปเรื่อยๆหั่นแหละ
มีไปเรื่อย
โอ้ยเฒ่าถึงเด้อเสียดายแฮงเลย เป็นพืชไปเรื่อยๆ
นี่พี่น้องอยู่ดงฮะ มันเฒ่าเบิดบ่
มันเฒ่าเบิด
โอ้โห
ดอกเลยมันก็ดอกใหญ่ๆ
ว่าเป็นตาเสียดายแล้วท่าน
เฒ่าเบิดพุ่นน่ะ คือไฟไหม้พุ่นน่ะ โอ้ หลายแท้พุ่น เป็นอันนั้นอยู่
แม่นนะพี่น้องครับผม
มาทางเอามันได้พี่น้อง พี่น้องที่ก็มีก่อ โอ้ เสร็จซะ ผู้ใดมันไปอัน ไม้ก็ไม้ กระดอกยังไงพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้องผมกล้องก็บ่ได้เอามาเนาะไม่ใช่เนาะโทรศัพท์จำเป็นขนาดเลยพี่น้องผมมันจกขี้ยางเนาะ
เดี๋ยวที่รู้จักว่าเห็ดมันมาเกิดถาเนาะ
นี่ครับผม
ดอกเห็ด
โอ้ยยานจะเบ็ดเบิดเลยไม่ใช่ โอ้เอาวีโทรศัพท์ไทยเครื่องฮ้อนเร็วขนาดนี้วะ
นี่แหละมันจำเป็น
เปลืองแบตครับผม หรือว่าโทรศัพท์รุ่นนี้มันบ่ได้เฮ็ดมาอันนั้นบ่ถ่ายคลิปบ่ฮะ
มันเฮ็ดแบบใดมา
เดี๋ยวไม่ใช่เอามาเบิ่งนะขายาวแท้ พุ่นน่ะพี่น้องครับผมได้แบบนี้ได้การครับผม นี่ ทำไม ลองได้หัวเด้อ เอา
ใช่
เนี่ยพี่น้องผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเลยพี่น้องครับผมเพราะว่าแบตสิเบิดแล้วพี่น้องครับผม ก็ได้จักโลประมาณจักโล
โอ้ยกินก็บ่เบิด
โล 2 โลพี่น้องครับผม แต่ว่าหันอาจจะบ่ได้ขายนะไม่ยังเนาะบ่ได้ทำซื้อก็ดีพี่น้องครับผม ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่าแล้วผม กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆให้ทีมงานอีสานบ้านเกิดคือเก่าเลยพี่น้องครับผมก็หาติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม ว่าเฮาสิไปหาเห็ดหรือไปไสพี่น้องครับผม แล้วก็ว่าสิได้เห็ดหยังครับผม นี่พี่น้องผมมื้อนี้ก็เบิ่งเห็ดปวกไปซะก่อนครับผม
ช่วงนี้ก็สิเห็ดปวกเลยมัน
เห็ดปวกเห็ดโคนไปซะก่อนครับผมเอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เนี่ยครับผม เห็ดปวก พอจะไปป่น
อุ้ยรุ่นนี้บ่ป่นแหละ
เนี่ยพี่น้องผมป๊าดบอกไหมปื๊ด
ปวกตาบอันนี้พี่น้อง
ปวกตาบพี่น้องผมโอ้จิ้มจิ้มเยอะๆขุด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 ซะก่อน เออมันจะได้สิได้ขามัน นี่ไม่อยาก เอามันจะได้ขามันฮะ โอ้เลิกกว่านี้วะ
ขามัน เอานั่นเด้เห็ดอันนี้ ใส่ดอกขากะ โอ้ย
สิขุดเพื่อหาอีหยัง
โอ้ยเดี๋ยวว่ามันอยู่เลิกคือว่ามันขายาวเนาะ
โอ้
ขาสั้นพี่น้อง
นี่พี่น้องผมเห็นปวกตาบ
ปิ้งป่นเพิ่นว่า ปิ้งป่นมันสิหอม
หยาบเพิ่นว่า แต่ว่าหอมอีหลีเห็ดอันนี้
ปิ้งป่นน่ะพี่น้องเอ้ยปิ้งแล้วก็ซอยๆแต่คันมันหยาบก็ได้
เพราะว่ามันหอมเห็ดปวกจริงมันเนี่ยนะ
แม่น
เอาพี่น้องผมไป